ความเคลื่อนไหวบนตลาดซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลช่วงเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงกฎการเงินแบบใหม่แตกต่างจากของเดิมอย่างไรในคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีนะครับพบกับผม HOSSALONSO ครับมาเจอกันในช่องของผมเช่นเดิมนะครับมาพูดคุยกันในเรื่องราวของลิเวอร์พูลครับอย่างที่เกริ่นไปบนตอนต้นคลิปนะครับมาอัปเดตเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันดีกว่าเพราะว่าอีกไม่กี่วัน นับถอยหลังเข้าสู่ตลาดหน้าหนาวแล้วความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรครับในตลาดซื้อขายบนขาเข้าขาออก การต่อสัญญามาพูดคุยกัน ซึ่งข้อมูลที่ผมนำมาแน่นอนมาจากสื่อหลักสื่อที่น่าเชื่อถือได้จาก The Athletic นะครับและก่อนอื่นจะเข้าสู่เนื้อหานะครับรบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับรวมถึงฝากกันด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับเป็นสารสกัดจากกัญชงใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้และช่วงนี้ลิเวอร์พูลเตะดึกครับอย่างคืนนี้เจอซันเดอร์แลนด์เตะตีสองครึ่ง ถ้าใครใช้อยู่ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ในการตื่นมาแล้วรู้สึกไม่เพลียครับรู้สึกนอนหลับเต็มอิ่มก็ลองไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยครับตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับแล้วก็ถ้าสั่งซื้อผ่านช่องทางของผมเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ โอเคมาเข้าสู่เนื้อหาดีกว่าแต่ก่อนอื่นก่อนจะไป ไอลงรายละเอียด เอ่อเนื้อหาหลักในคลิปนี้คืนนี้ลิเวอร์พูลมีเตะนะครับในวันพุธที่สามธันวาคม จากการให้สัมภาษณ์ของอาร์เน่อ สล็อตแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าฟลอเรน เวียส อเล็กซานเดอร์ อิซักอาจจะไม่ลงสนามนะครับนี่นี่คือการคาดการณ์นะครับเพราะว่าอีซักเองดูเหมือนว่าจะมีอาการตะคริวตอนซ้อมรวมถึงฟลอเรน เวียสอาร์เน่อ สล็อตเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่า ไม่สามารถที่จะเล่นเก้าสิบนาทีได้แบบเออ อาทิตย์หนึ่งสามวันอย่างเงี้ยไม่สามารถจะทำได้ต้องฟื้นฟูร่างกายก่อนแต่ทีนี้มันมีคำถามคือถ้าต้องเปลี่ยนทีมอีกในคืนนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าในเกมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีการปรับ โฉมหน้าอะไรหลายๆอย่างเลยโดยเฉพาะในการ drop โมฮาเหม็ด ซาลาห์แต่ทีนี้เมื่อ คุณกลับมาใช้เหมือนเดิม หรือมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น มันจะมีความต่อเนื่องหรือเปล่าอันนี้คือคำถามนะครับก็ต้องรอดูเพราะว่านี่คือผ่านมาหนึ่งเกมแล้วสำหรับ การชี้ชะตาของอาร์เน่อ สล็อต จากข่าวที่ออกมาคือสามเกม เกมเจอเวสต์แฮมซันเดอร์แลนด์แล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดนี่คือสามเกมที่ชี้ชะตาอาร์เน่อ สล็อต ชนะแล้วหนึ่งเกมครับก็เหลืออีกสองนัดแต่ต้องดูว่าอาร์เน่อ สล็อตเขาจะทำอย่างไรกับทีมชุดนี้นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่า อาร์เน่อ สล็อตเขาคง rotation แหละเพราะว่าต้องมีเกมลงเล่นแบบถี่ยิบต่อเนื่องเลยใน สิบวันสิบวันนี่มีสี่เกมนะครับทั้งในพรีเมียร์ลีกเองแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ถ้าเป็นผม ผมเลือกที่จะยึดชุดเดิมไปก่อนเพื่อสร้าง ความมั่นใจสร้างขวัญกำลังใจถ้าชนะได้มีกำลังใจกลับมาแต่ถ้าพอปรับแล้ว มันกลับไปแพ้อีกก็ต้องเหมือนต้องถอยหลังกลับมาแล้วก็เดินหน้าต่อไปแต่บางทีพอปรับแล้วมันอาจจะดีเหมือนเดิมก็ได้ครับอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะครับถ้าเป็นผมผมจะยึดชุดเดิมไปก่อน ซึ่งถ้านำ อะไรห่างๆแล้วเนี่ยก็ค่อยปรับเปลี่ยนค่อยเอาผู้เล่นหลักๆออกมาพักก็ลองดูนะครับว่าเกมคืนนี้ ผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคมาเข้าสู่เนื้อหาจริงๆจังๆแล้ว ก็เป็น Transfer DealSheet นะครับซึ่งถ้าใครตาม ช่องของผมมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เนี่ยผมจะอัปเดตเรื่องของ Transfer DealSheet ของ The Athletic มาเรื่อยๆเลยครับเพราะว่าบรรดาผู้สื่อข่าวของพวกเขาเนี่ยถือว่าเขาทำการบ้านอย่างหนักครับแล้วก็มีการวิเคราะห์อะไรต่างๆไม่มี แบบข่าวโคมลอยไม่มีข่าวที่มันแบบไม่น่าเชื่อถือเอามารายงานให้เพื่อนๆได้รับฟังกันหลักๆแล้วเขาจะพูดถึงแมนยูอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดแต่ผมจะหยิบยกลิเวอร์พูลเนี่ยครับมาเป็นหลัก แต่ก็ก่อนอื่นจะขอเกริ่นเรื่องของแมนยูกันนิดนึง ทางรอรี่วิทเวลนะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวที่ติดตามแมนยูเนี่ยเขาก็จับตาดูสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเรื่องของแผงมิดฟิลด์ครับเพราะอะไรครับเพราะว่า แผงมิดฟิลด์ของแมนยูเนี่ยมีปัญหาครับกาเซมิโร่ก็ยังไม่รู้ว่าจะ อยู่ทีมต่อไปหรือเปล่า อนาคตของคอบบี้เมนูก็ไม่แน่นอนครับมานูเอลกูนาเต้ก็แทบไม่ลงสนามเลยครับแล้วก็รวมถึงยังมีความสนใจจากทีมอื่นๆในตัวบรูโน่แฟร์นันด์สด้วยอัลฮิลาลสโมสรในซาอุดิอาระเบียสนใจครับแมนยูต้องมีการยกเครื่องในแผงกองกลางครับซึ่งชื่อของเอเลียตแอนเดอร์สันอดัมวอร์ตันคาร์ลอสบาเลบาคือชื่อบางส่วนที่กำลังถูกพิจารณาในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ แต่อย่างไรก็ตามค่าตัวของสามคนนี้ ไม่ได้น้อยๆเลยครับเนื่องจากอะไรที่ผ่านมากองกลางหลายคนค่าตัวมูลค่า เกินกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ไล่ตั้งแต่แจ็คกรีลิชเดแคลนไลซ์ เอนโซเฟร์นันเดสมอยเซสไกเซโดฟอเรนเวียสซึ่งล้วนแต่เป็นกองกลางโคลสไตน์ครับแต่ต่างมีค่าตัวเกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์ฉะนั้นแล้ว Forest เอง Palace เอง Brighton เองก็ย่อมที่จะมองหาตัวเลขเหล่านั้นให้พวกเขาเนี่ยได้เงินกลับมาเป็นตัวเลขสามหลักนี่แหละ นั่นก็คือสิ่งที่ แมนยูก็ต้องเผชิญกับการซื้อกองกลางมานะครับโอเคนั่นคือเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีนี้มาดูเรื่องของตลาดซื้อขาย แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดซื้อขายเนี่ยมันมีกฎการเงินใหม่ครับ ที่มันออกมาล่าสุดนี้เลยแต่ยังไม่ใช้ในตลาดตลาดนี้นะครับ แน่นอนว่าตลาดซื้อขายเดือนมกราคมเนี่ยจะเงียบกว่าซัมเมอร์ครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้อาจจะทำให้ความเคลื่อนไหวปีนี้แตกต่างออกไปเพราะอะไรครับ แม้ว่าพรีเมียร์ลีกจะเพิ่งมีมติการใช้กฎการเงินใหม่เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับแต่กฎดังกล่าวจะยังไม่ถูกบังคับใช้จนกว่าจะถึงฤดูกาลหน้าครับเพราะว่าการตัดสินใจต่างๆที่ทำให้ในตอนนี้เนี่ย มันสามารถจะส่งผลต่อ การปฏิบัติตามกฎได้ในอนาคตครับ กฎใหม่นี้นะครับมันชื่อกฎ เอส ซี อาร์ หรือว่า Squad Cost Ratio แปลเป็นไทยเลยก็คือสัดส่วนค่าใช้จ่ายของทีม โดยกฎนี้จะจับจ้องไปที่ค่าใช้จ่ายโดยตรงกับผู้เล่นครับ ซึ่งจะต่างจากกฎกำไรและความยั่งยืนหรือ พี เอส อาร์ ที่ใช้ในปัจจุบัน เพราะจะไม่อนุญาตให้สโมสรชดเชยรายจ่ายค่าตัวนักเตะหรือค่าแรงเนี่ยผ่านธุรกรรมนอกวงการฟุตบอลอีกต่อไป ตรงนี้สำคัญครับ เอส ซี อาร์ นะครับจะจำกัดการจ่ายค่าเหนื่อยของนักเตะ ค่าเหนื่อยของโค้ช การตัดค่าเสื่อมของนักเตะครับหรือ amortization รวมถึงค่าตัวแทนหรือค่าตัวเอเจนต์ด้วย ทั้งหมดนี้นะครับต้องไม่เกินสัดส่วนหนึ่งของรายได้ที่สโมสรได้รับครับ โดยรายได้นั้นเนี่ยรวมถึงบางส่วนของกำไรจากการขายผู้เล่นในช่วงเวลาล่าสุดด้วยครับ เอส ซี อาร์ ครับถูกนำมาใช้แล้วในทัวร์นาเมนต์ของ ยูฟ่า นะครับ ซึ่งสโมสรถูกจำกัดให้ใช้เงินได้เพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับในการสร้างทีม ในพรีเมียร์ลีกนะครับ เพดาน เอส ซี อาร์ จะถูกกำหนดไว้ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรียกว่า Green Threshold นะครับ หรือเส้นเขียวเนี่ยแหละครับ หากสโมสรจ่ายเงินเส้นเขียวแต่ยังไม่ถึง Red Threshold เนี่ย ซึ่งถูกตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สโมสรจะถูกลงโทษด้วยค่าปรับทางการเงินและการลดเพดาน Red Threshold ในอนาคต แต่จะไม่มีการลงโทษด้านกีฬาเช่นการตัดแต้มนะครับ ในทางตรงกันข้ามครับ หากสโมสรใช้จ่ายกะเงินเกิน Red Threshold เนี่ยจะถูกลงโทษด้วยการหักแต้มขั้นต่ำ หก คะแนนทันที อันนี้พอจะเข้าใจไหม พยายามจะอธิบายนะ ซึ่งกฎใหม่เนี่ยจะมีการเฉลี่ยกำไรจากการขายนักเตะ ซึ่งถามว่ามันจะส่งผลอย่างไรล่ะ หนึ่งในจุดสำคัญของ เอส ซี อาร์ เลยนะครับ ก็คือเมื่อต้องคำนวณเพดานใช้จ่ายแล้วเนี่ยกำไรจากการขายผู้เล่นจะถูกเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ฤดูกาล ซึ่งหมายความว่าการขายนักเตะแบบรวดเร็วเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อกฎนี้มากนะครับ เพราะกำไรจะถูกนับเป็นเพียงหนึ่งในสามในปีปัจจุบัน แต่สโมสรที่เคยขายนักเตะในดีลใหญ่ๆในอดีตครับจะได้รับประโยชน์ยาวนานขึ้นจากกำไรเหล่านั้น เพราะมันถูกเฉลี่ยในระบบ เอส ซี อาร์ ทุกทุกปีตลอดช่วง สาม ปีครับ ประเด็นนี้ครับมันมีความสำคัญต่อสโมสรอย่างบอร์นมัธครับ ซึ่งขายผู้เล่นตัวหลักจำนวนมากในช่วงซัมเมอร์ รวมๆแล้วมูลค่ากว่า สองร้อย ล้านปอนด์ครับ ทำให้พวกเขาได้ผลดีจากการเฉลี่ยกำไรในระยะยาว การคาดเดาว่าสโมสรจะทำผิดกฎหรือไม่ในตอนนี้มันยังเร็วไปครับ แต่หากอ้างอิงจากตัวเลขล่าสุดนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เราจะเห็นว่าสโมสรบางสโมสรเนี่ยอาจต้องปรับโมเดลธุรกิจของตัวเอง บอร์นมัธเคยเสี่ยงทำผิดกฎก่อนจะขายนักเตะชุดใหญ่ในซัมเมอร์ ซึ่งช่วยให้สถานะของ พี เอส อาร์ เนี่ยดีขึ้นครับ และจากการเฉลี่ยกำไร เอส ซี อาร์ จะช่วยให้พวกเขาดีขึ้นในอนาคตครับ ฟูลแลมมีค่าแรงทั้งหมดนะครับ บวกค่า amortization ของค่าตัวนักเตะเนี่ยรวมแล้วคิดเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เมื่อ สอง ฤดูกาลก่อน เอเวอร์ตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างไรก็ตามครับตัวเลขเหล่านี้ยังไม่รวมปัจจัยใหม่ๆ เช่นสนามใหม่ของเอเวอร์ตันแล้วก็ฟูลแลมครับ การได้เล่นบอลยุโรปของฟอเรสต์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ทั้งสามสโมสรจำเป็นต้องลดค่าใช้จ่ายของทีมลงอยู่ดีครับ เพื่อปฏิบัติตามเพดาน เอส ซี อาร์ ของยูฟ่าที่เข้มงวดยิ่งกว่า แล้วสโมสรใหญ่ๆจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับ จากการประเมินของ The Athletic นะครับที่ ประเมินเกี่ยวกับ เอส ซี อาร์ ของสโมสรในพรีเมียร์ลีกทั้งในอดีตและก็สถานการณ์สมมุติเนี่ย พบว่าสโมสรที่ใช้เงินมากที่สุด ยังมีพื้นที่สำหรับการเสริมทัพได้อยู่ครับ ถ้าหากพวกเขาต้องการเชลซีซึ่งเคยทำผิด เอส ซี อาร์ ของยูฟ่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้มีสถานะดีขึ้นครับหลังกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกและคว้าแชมป์สโมสรโลกได้ ในทางตรงกันข้ามครับสโมสรในกลุ่ม Big Six นะครับที่น่า เป็นห่วงที่สุดเลยคือ อาร์เซนอล ครับถามว่าเพราะอะไร ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับหลายคนคาดว่า อาร์เซนอล จะขายผู้เล่นออกไปได้เยอะครับแต่สุดท้ายแทบไม่มีดีลขายเกิดขึ้นเลยทำให้พวกเขาใกล้เพดาน เอส ซี อาร์ ของยูฟ่าในปี สองพันยี่สิบห้า มากครับ ผลลัพธ์ก็คือพวกเขามีขุมกำลังเชิงลึกที่มันดีมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกก็จริงนะครับเพราะว่าไม่ได้ปล่อยผู้เล่นออกแต่ต้องบริหารการเงินอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ผิดกฎในอนาคต อันนี้คือเรื่องของกฎ เอส ซี อาร์ นะครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจครับ แต่พอผ่านไปเรื่อยๆพอมันมีกฎนี้ใช้แล้วนะครับก็อาจจะ ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วกันว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่าง พี เอส อาร์ เองตอนแรกก็โอ้โหเข้าใจยากแต่พอไปเรื่อยๆเฮ้ยมันก็เข้าใจได้ไม่ยาก มาต่อที่เรื่องตลาดซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลกันดีกว่า ตามรายงานของ The Athletic นะครับที่มีผู้สื่อข่าวเขาก็ได้วิเคราะห์เลยครับว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าอย่างไรครับในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ เกรก อีแวนส์ครับซึ่งเป็น เอ่อคอลัมนิสต์ของ The Athletic เขาก็เขียนบรรยายเลยครับ เริ่มที่หัวข้อแรกครับลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้เล่นตำแหน่งไหนสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ครับ การจัดระเบียบเกมรับคือหัวใจสำคัญของสโมสรครับโดยเฉพาะเมื่ออนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้ยังไม่ชัดเจนครับ ลิเวอร์พูลต้องการต่อสัญญากับเขาครับแต่จนถึงตอนนี้ยังหาข้อตกลงร่วมกันไม่ได้เลยครับ โกนาเต้สามารถเจรจากับทีมอื่นๆที่อยู่ต่างประเทศที่ไม่ใช่อังกฤษนะครับแล้วก็เซ็นสัญญาล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม เนื่องจากสัญญาปัจจุบันจะหมดลงในเดือนมิถุนายน ตามรายงานของเดวิดออนสตีนครับ เขาเขียนในคอลัมน์ Transfer Radar บอกว่าเรอัลมาดริดครับได้แจ้งกับลิเวอร์พูลแล้วว่าไม่ได้สนใจที่จะเซ็นโกนาเต้อีกต่อไป อนาคตของโกนาเต้จะเป็นตัวกำหนดว่าลิเวอร์พูลจะขยับตัวมากน้อยแค่ไหนในตำแหน่งกองหลังครับ พวกเขาได้แสดงความเชื่อมั่นมากเลยครับในตัวของโจนี่เลโอนี่ไอหนูแนวรับชาวอิตาเลียนวัยสิบแปดปี ที่ดึงมาจากปาม่าในเกาโชเซเรียอาแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้งานครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าต้องพักรักษาตัวกว่าจะกลับมาได้ก็คือน่าจะเป็นช่วงท้ายฤดูกาลหรือว่ากลับมาอีกทีก็คือฤดูกาลหน้าเลย ความจำเป็นในการเสริมเซนเตอร์แบ็ก สำคัญมากเลยครับ และสะท้อนให้เห็นผ่านการพยายามที่จะคว้าตัวมาร์คเกอีในช่วงซัมเมอร์ซึ่งมันก็ล้มเหลวไป ลิเวอร์พูลเล็งคนไหนไว้แล้วบ้าง ลิเวอร์พูลยังคงต้องการเซ็นสัญญามาร์คเกอีนะครับแต่โอกาสที่ดีลจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้ค่อนข้างจะน้อยครับ สัญญาของเกอีจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ทำให้การเจรจาย้ายทีมในเดือนหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยความซับซ้อนด้วยหลายเหตุผลครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตอนนี้ค่าตัวของเขาถูกประเมินไว้ที่เท่าไหร่ ลิเวอร์พูลพร้อมจะจ่ายเท่าไหร่เพื่อทำให้พาเลสเนี่ยยอมปล่อยตัวออกมา และทำไมเกอีถึงต้องย้ายตั้งแต่เดือนมกราคมล่ะ ในฐานะนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญานะครับเขามีอำนาจต่อรองที่เหนือกว่าในช่วงซัมเมอร์ครับ และการอยู่กับคริสตัลพาเลสก็ทำให้เขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และช่วยให้เขาเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับศึกฟุตบอลโลกช่วงกลางปีหน้าด้วย เอาง่ายๆเลยก็คือ เกอีไม่ได้มีแค่ทางเลือกลิเวอร์พูลทีมเดียวเลยครับ ถ้ารอถึงช่วงซัมเมอร์วันที่เขาเป็นนักเตะอิสระ เขาสามารถย้ายไปทีมไหนก็ได้ครับดูข้อเสนอจากทีมต่างๆได้เลย ส่วนในตลาดเดือนมกราคมอยู่ที่ว่าลิเวอร์พูล พร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับพาเลซเท่าไหร่ แล้วค่าตัวของพาเลซล่ะที่ตั้งไว้ในตัวเกอีประเมินไว้ที่เท่าไหร่ ถ้าผมเป็นฝั่งลิเวอร์พูล ผมเลือกที่จะซื้อตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยนะครับ ไม่ว่าพาเลซจะตั้งตัวค่าตัวเท่าไหร่มันก็คงไม่ค่าตัวที่จะแพงเกินไปหรอก ผมมองว่าค่าตัวไม่ได้สูงกว่าตอนที่ลิเวอร์พูลซื้อจากพาเลซในช่วงซัมเมอร์หรอกสามสิบห้าล้านปอนด์ ก็ต้องยอมจ่ายครับถ้าหากต้องการให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น การเข้ามาของเกอี ก็จะ สร้าง การแข่งขันในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก โกนาเต้ ฟานได สามคนนี้ ถ้าต้องขับเคี่ยวตำแหน่งกันทุกคนก็ต้องมีความเอ่อทะเยอทะยานในการที่จะสร้างผลงานที่ดีออกมาโอเคละฟานไดอาจจะเป็นทางเลือกแรกไม่ต้องไปแข่งกับใคร โกนาเต้นี่แหละ ถ้าอยู่เฉยๆยังฟอร์มเหมือนเดิม เมื่อได้เกอีเข้ามาอยู่ไม่ได้นะครับคุณอาจจะต้องหลุดตำแหน่งตัวจริงไป มันคือผลดีครับไม่ว่าอย่างไรนะผมมองว่ามันคือผลดีกับการที่ลิเวอร์พูลจะดึงเกอีมาในเดือนมกราคมนี้ โอเคต่อมาตำแหน่งอื่นๆที่อาจจะเสริม มีในตำแหน่งริมเส้นครับลิเวอร์พูลต้องการปีกที่ไว้ใจได้และก็มีความเร็วที่มันจัดๆเลย ถามว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าต้องการเพิ่มมิติ ในเกมรุกครับ มีหลายๆคนในสโมสรนะตามข้อมูลที่เขาบอกมา เขาชื่นชอบหนึ่งในนักเตะคนหนึ่งครับนั่นก็คืออองตวนเซเมนโยของบอร์นมัธแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลทุ่มเงินก้อนใหญ่กับผู้เล่นในแนวรุกในตลาด รอบที่ผ่านมาแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังไม่มีความเร่งด่วนในการที่จะซื้อเพิ่มนะครับ ลิเวอร์พูลยังคงคำนึงถึงการไม่ปิดเส้นทางการพัฒนาริโอเอ็นกูมูฮาครับรวมถึงอาร์เน่อ สล็อตเองยังอยากรอดูว่าเจเรมี่ฟริมปงเนี่ยจะเล่นในตำแหน่งปีกขวาได้ดีแค่ไหนครับเมื่อหายเจ็บกลับมาเพื่อเป็นตัว standby ของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ระหว่างศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์ ดังนั้นในการดึงตำแหน่งตัวรุกริมเส้น หรือตัวรุกที่มี speed จัดเนี่ย โอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างเดียวเลยก็คือมันต้องพิเศษมากจริงๆในตลาดนั้นครับ ที่จะเปลี่ยนความคิดของลิเวอร์พูลให้ขยับได้ในเดือนมกราคมไอ้คำว่าโอกาสพิเศษในตลาดเนี่ยคืออะไร ลิเวอร์พูลพร้อมจ่าย นักเตะคนนั้นพร้อมย้าย และคนคนนั้น คือเป้าหมายที่แท้จริงของลิเวอร์พูลจริงสามเนี่ยสามเหตุผลเนี้ย ถ้ามันตรงกันหมดเลยนี่คือโอกาสพิเศษแต่ถ้ายังมีแค่ข้อเดียวจากสองข้อมันก็ยังไม่ถือว่าจะเป็นโอกาสพิเศษ ถ้ามีสามข้อนี้แล้วครับ มันก็มากพอที่จะเปลี่ยนความคิดของสโมสรให้ขยับดึงนักเตะแนวรุกได้ในเดือนมกราคมนี้ ในฝั่งขาออกเลยครับ หลังจากที่ปล่อยผู้เล่นไปสิบคนนะครับแบ่งเป็นการขายขาดเจ็ดคน ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีความเร่งด่วนที่จะปล่อยใครเพิ่มในตอนนี้ครับ ลิเวอร์พูลจับตาสถานการณ์ของฮาวิเอเลียตอย่างใกล้ชิดที่แอสตันวิลล่าครับเพราะว่าตอนนี้เอเลียตไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอูไนเอเมรี่ครับ และไม่แน่ว่าจะได้ลงเล่นครบสิบนัดหรือเปล่าซึ่งเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้เอเลียตย้ายทีมแบบถาวรได้ในค่าตัวสามสิบห้าล้านปอนด์ แม้ว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนดึงเอเลียตกลับมาทันทีครับแต่ในตอนนี้ หากเอเลียตต้องการกลับมาเมื่อจบฤดูกาลสโมสรอาจต้องพิจารณาว่าจะจัดการอย่างไรต่อไป ถ้าเกิดลิเวอร์พูลตัดสินใจเซ็นสัญญาเซนเตอร์แบ็กเพิ่มอีกหนึ่งคนน่าจะทำให้โจโกเมสสามารถเปิดทางสำหรับการย้ายทีมในอนาคตได้ครับซึ่งน่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์เนื่องจากเขากำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายพอดี เฟเดริโก เคียซ่าล่ะก็มีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจครับแต่การปล่อยเขาไปก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงไม่น้อยครับ ตัวเคียซ่าเองเคยกล่าวไว้ว่าเขาต้องการสร้างผลงานให้มากขึ้นในทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ครับดังนั้นช่วงครึ่งหลังของซีซั่นอาจเป็นโอกาสของเขาในการพิสูจน์ตัวเอง ในรายของเทรนิโยนี่ครับกองกลางวัยสิบแปดปีลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณาปล่อยยืมครับหากไม่มีอาการบาดเจ็บในตำแหน่งมิดฟิลด์คนอื่นๆโดยปัจจุบันมีหลายสโมสรทั้งในอังกฤษแล้วก็ทั่วยุโรปครับติดตามดูฟอร์มของนิโยนี่อยู่ ลิเวอร์พูลยังจะพิจารณาปล่อยดาวรุ่งจากทีม ยู ยี่สิบเอ็ด อีกหลายๆคนออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เหมือนที่เคยทำมาตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาครับ แล้วในเรื่องการต่อสัญญาล่ะจะต่อสัญญาใครไหมใครกำลังจะหมด คนแรกเลยคือโกนาเต้ครับ นี่คือเป็นข่าวที่เราเห็นกันมาตลอดอยู่แล้ว คนที่สอง แอนดี้โรเบอร์สันครับนี่คือสองนักเตะ senior ที่กำลังจะกลายเป็นผู้เล่น free agent ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถ้าหากไม่มีการต่อสัญญา ลิเวอร์พูลยังคงให้คุณค่ากับทั้งสองคนนี้ครับและยังมองว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนสำคัญของทีมชุดปัจจุบัน มีความเป็นไปได้ในการจะมีแผนคือการถ่ายเลือดใหม่แบบค่อยเป็นค่อยไปครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายโดยเฉพาะรายของล็อบโบซึ่งจะมีอายุครบ สามสิบสอง ปีในเดือนมีนาคม ก็มีการได้ถ่ายเลือดไปแล้วโดยการดึงมิลอสเคอร์เคสเข้ามาครับอย่างไรก็ตามแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้เนี่ย ยังต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าตัวเขาเองยังมีสร้างความเชื่อมั่นให้กับทีมได้ในทุกครั้งที่เขาลงสนามสถานการณ์ของอลิสันเบเกอร์เป็นอย่างไรครับอลิสันก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่จะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบหก เช่นเดียวกัน แต่คาดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะใช้ออปชันในการขยายสัญญาอีกหนึ่งปีไปหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับฉะนั้นแล้วรายของอลิสันจะแตกต่างจากโกนาเต้แล้วก็ร็อบโบนะครับเพราะว่าอลิสันมีออปชันในการขยายสัญญาไปอีกหนึ่งปีครับอลิสันเคยพูดถึงเรื่องนี้ครับระหว่างเก็บตัวทีมชาติเมื่อต้นปีครับโดย beIN Sports เนี่ยเขาได้รายงานคำสัมภาษณ์ของอลิสันว่าผมเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีครับและมีออปชันที่สโมสรสามารถขยายได้อีกหนึ่งปีซึ่งน่าจะถูกใช้แน่นอน นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีอีกสองนักเตะที่ตอนนี้สโมสรได้เริ่มคุยเบื้องต้นในการต่อสัญญาแล้วนั่นก็คือโดมินิกโซโบสไลกับไรอันกราเฟนแบร์กนะครับก็หวังว่าสองคนนี้จะได้รับการต่อสัญญาแบบ เร็ววันนะครับก็คือสองคนนี้เขาเป็นนักเตะอนาคตของลิเวอร์พูลแหละเป็นกำลังหลักของทีมลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางโดยเฉพาะกราเฟนแบร์กรวมถึงโซโบสไลเองถึงแม้จะมีช่วงเวลาที่เขาอาจจะมีหลุดจากทีมไปบ้างนะใน ยุคยุคของ ช่วงปลายๆเยเกนคล็อปเนี่ยแต่พอในยุคของอาร์เน่อ สล็อตเขากลายเป็น กำลังหลัก เป็นหัวใจสำคัญเลยของทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ในการขับเคลื่อนทีมนะครับโอเคในเนื้อหา ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับก็เป็นเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะที่นำมาฝากกันนะครับก็ สำหรับใครที่ต้องการจะฟังการอัปเดตเนี่ยผมจะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าพอเข้าสู่ตลาดซื้อขายใหม่แล้ว ข่าวการซื้อขายเนี่ยมันก็จะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะหยิบยกจาก The Athletic มาเป็นหลักครับซึ่งเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือได้นะครับก็จะไม่เอาข่าวสารที่มันแบบ อะไรที่มันไม่น่าเชื่อถือมารายงานให้เพื่อนๆรับฟังกันโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม HOSSALONSO ไปแล้วครับขอบคุณครับ